หัวหมาก
ที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมากโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 277 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีกบินทร์บุรี ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีหัวหมากเรียบร้อยแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านทับช้างเป็นสถานีต่อไปค่ะ